อะไรคือ Nismo 1000R ครับเนี่ย เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Need for Speed Unbound กันอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับรถ Nissan Skyline นะฮะ อันนี้เป็น mod Nismo 1000R นะ มันก็คือ 1,000 แรงม้านั่นแหละ ซื้อเลย เอ๊ะ เสียงเกมเบาอีกแล้วท่านผู้ชม ทำไมกูชอบลืมวะ เรามาดู Engine ดีกว่านะครับ โอ้โห รถมันแรงจังวะ มันไม่มีเครื่องในนี้นะท่านผู้ชม มันจะเป็นเครื่องลูกฟอร์ด เป็นเครื่องโกงนั่นแหละ มันคาร์ดดีเหรอ อะไรวะเนี่ย <laughs> ปรับแต่งมาได้เหรอ เอ้ย 1,000 แรงม้าในคาร์ดดี มันแรงว่าวะ มันแรงปะ น่าจะแรงนะ เดี๋ยวผมขอลองก่อน โอ้โห เดี๋ยว <laughs> เอ๊ะ เอ้า ทำไมล้อมันเป็นงั้น โอ้แต่รถโคตรแรงเลย เอ้า ไม่มีแนตัสด้วย เอ้า <laughs> ไม่มีแนตัสอ่ะ มันไม่มีแนตัส เอามาละ โอ้ได้แต่ในตัสเหลืองเหรอ เอาแล้วในตัสปกติ ไม่มี เอ้า <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โห แต่รถแรงมาก วู้ฮู้ แรงจัด ท่านผู้ชม นี่ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะเนี่ย เพิ่งซื้อมาจาก ร้านค้าเลย แรงจัง เอ้ย เล่นดีกว่า <laughs> มันจะน็อกรอบปะเนี่ย อันนี้ลองเล่นเลยนะท่านผู้ชม ยังไม่ได้แต่งรถอะไรเลยนะ ซื้อแล้วก็เล่นเลย ลองแข่งก่อน ลองแข่งก่อน คือชนะตั้งแต่ออกตัว คิดดู <laughs> เคยเล่นหรือเปล่า ชนะตั้งแต่ออกตัวครับ วิ่งกี่รอบวะ 5 รอบ ผมว่าผมอาจจะ น็อกรอบบอทนะครับผม ไม่มีในตัดให้กดเล่นเลยอ่ะ มีแค่ในตัดเหลือง ในตัดธรรมดาไม่มีให้กดเล่น จะน็อกรอบแล้วคุณผู้ชม แรงจัด แรงจัด ชาร์จต่ำสุดแต่โคตรแรง มันคาร์ดดีแบบ ปลอมๆ โกงนี่หว่าเงี้ย โอ้โห ดู เดี๋ยวต่อไปต้องเล่นคลาสสูงสุดละ คลาส S เฮ้ย น็อกรอบบอทแล้วคุณผู้ชม รอบที่4แล้ว กูเล่น1 นาทีเองเหรอ นี่ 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 ชนสักหน่อย นี่ วู้ ฮึบ นี่ ชนบอท เฮ้ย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  อะไรเนี่ย ชนกูได้ไงชนกูได้ไง นี่ Nismo 1000R เลยนะ R 1000ดิ เออ 1000R นั่นแหละ จาติเซียนี่ บง <laughs> โดนฉันเล่นแล้ว ยูฮู easy จัดจัด เราวิ่งไปทั้งหมดกี่นาที DNF หมดเลย โอ้ยวิ่ง2 นาทีอ่ะ2 นาที5 รอบ <laughs> โคตรไว เสียงอะไรวะ อ๋อรถตำรวจเฮ้ยคุณตำรวจจับผมไม่ได้หรอกอี จับผมไม่ได้หรอกครับจับผมไม่ได้หรอกครับ เพราะผมมีวาร์ปยังไงล่ะ <laughs> ไปท่านผู้ชมเราไปดู class S นะครับผม ผมจะไม่เล่น class D แล้วมันดู ก็โกงอยู่แล้วอ่ะเราจะไปเล่นทำไมเนาะว่า ไป class D เลยแล้วกัน class S ดิ class D เชี่ยเลย ปรับแต่งรถครับปรับแต่งรถกัน เราใส่เทอร์โบนะครับ อ้อมันใส่อยู่แล้วนี่ใส่ในตัดแล้วกัน โอ้ S Max อะ ปรับเป็นสาย grip หน่อยละกันนะฮะ โอเค แล้วก็เกียร์7 speed เดี๋ยวเราไปเล่นทางด่วนกันคุณผู้ชม มาดูชุดแต่งกัน เขาบอกว่ามันเดิมๆอยู่แล้วนะ มีอะไรเนี่ย ของ Vortex อะสปอยเลอร์ Vortex แล้วก็มีป้ายทะเบียนด้านหน้าด้วยนะครับผม อ๋อ มันเป็น จาก ข้างหน้า โอ้ อันนี้ สลิปเตอร์ เอาเป็นว่าผมจะเปลี่ยนแค่ท่อละกัน เอาเป็นท่อเดี่ยว เพื่อความเท่ ท่อโคตรใหญ่อะเดี๋ยวจะลองเล่นสัก2 สนาม ไหนขอลองหน่อยซิว่ามัน แรงหรือเปล่า ก่อนอื่นเราต้องฟังเสียงรถก่อน ว้าว เสียงโคตรเท่เลยคุณผู้ชม หน้าแทบยก หน้าแทบยกอะรถอะ อันนี้ได้ในตัดมาแล้วนะฮะ เท่จริง โคตรแรงด้วย เดิมๆนี่ก็เท่อยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปแต่งอะไร โอ้ย ไหนขอดูความแรงของเจ้าหน่อยสิ อุ้ย แรงโอ้ย โอ้ย หลังติดเบาะโอ้ย350เฮ้ยโอ้โห handling โคตรดี เอา S แล้วกัน ไอ้ล็อกกี้นี่มันตัวโหดนะ กับเมโดซ่าในคลาส S พัทเนี่ย จริงๆก็เยอะนะ S พัท S พัทนี่ เป็นของปกตินะครับ โหมดปกติไม่ใช่ mod ถ้า mod จะเป็นคลาส S อันนี้ mod Unite นะ ลืมบอก แต่วันนี้เราจะมาเล่น mod 1000R โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงแรง แรงครับแรง แรงจัดแรงจริง สู้กับรถซุปเปอร์คาร์ hypercar เลยได้อย่างนี้เลยเหรอ ว้าว สุดยอดไปเลยครับเลี้ยวซ้ายครับ หลบครับ หลบ handling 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 ที่อะไร handling handling ดี handling ดี เออ handling ดี นี่ชมนะเนี่ย นี่ชมนะเนี่ย ควันควัน ไป จัด400สิลูก ก็ซิล่าของพ่อ ก็ซิล่าน้อย แบบไม่โหลดอ่ะ คิดดูดิ แรงแค่ไหน เอ้ยโอ้ย ผ่านแล้ว แรงจน map ไม่โหลดอ่ะ เกิน เป็นรถที่ยึดเกาะถนนดีมากเลยนะครับผม ปัญหาอยู่ที่คนเล่นแล้วแหละ ไม่ได้อยู่ที่รถแล้วตอนนี้370แล้ว ควันควันโอ้ยควัน โอ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วล็อกกี้กำลังตามมาครับล็อกกี้อยู่ที่4อยู่ที่3โอ้ยแซงหยามอย่างนี้มันหยามกันจะชัดใช่ หยามอุ้ยมันชนมันชนตาเราแซงตาเราแซงครับตาเราแซงครับเฮ้ยจับชุดจุบ แรงแซงขอแซงหน่อย ขอแซงหน่อยล็อกกี้ อุ้ยเฮ้ยจบ เฮ้ยหลบหลบซ้ายหลบขวา โอ้ map ไม่โหลด map ไม่โหลดกูโทษเกมไว้ก่อน map ไม่โหลด เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายอุ้ยตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น ตั้งใจเล่นนะครับเฮ้ยเฮ้ย เกือบแล้วเฮ้ยอย่า drift drift ทำไมพี่ อย่า drift ดิพี่อย่า drift ดิโอ้ยห่างกัน400 เมตรเลยเหรอเดี๋ยวที่หนึ่งมันรถอะไรวะมันแรงจังคือ ถ้าจะเอาที่หนึ่งนี่ต้องห้ามพลาดเลยสินะเฮ้ย drift มึง drift ทำ drift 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 ทำไม อย่า drift ดิ ตกลงมันดีป่าวะเนี่ย เอ้ย เอ้ย drift อีกแล้ว อย่า drift ดิ ให้จบโอ้ย มืด โอ้แสบตา เฮ้ยเดี๋ยวจะให้อ่ะเฮ้ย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  walkway เย้เค ชิบหายแล้วกูแพ้ไอ้ล็อกกี้ เฮ้ยเจ้าเฮ้ยนี่หลบหลบหลบเฮ้ยไม่ให้ไม่ให้หลบหลบไม่ให้ไม่ให้ มาอีกตัวไม่ให้ไม่ให้ <laughs> มาอีกตัวเฮ้ยเจ้า เมดูซ่า เจ้าเหรอ เฮ้ยฟอร์รารี่แข่งกับผมไหว เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเฮ้ยขอ อู้ ยา ได้ด้วยโอ้ยโคตรลุ้น <laughs> แข่งกันเอาที่3นี่ ลุ้นกว่าเอาที่2ที่1อีก โอ้ยลุ้นโอ้ยอย่างลุ้นเลยครับมีด่านไหนอีกที่ให้เราเล่นไอ้ด่านนี้น่าสนุกกว่าคุณผู้ชม เอาอันนี้แล้วกัน 1000R นี่มัน 1000R จริงๆนะ โคตรแรง ปกติมันแรงปะวะ ปกติมันก็ไม่แรงนะ R34 มันคลาส S พัดไม่ได้อะ คลาส S อะ มันไม่น่าแรง อันนี้รถอะไรอะทำไมมันแรงจังอ๋อแมคลาเรนนะเอานี้แล้วกัน Spin Race End Game ครับผม ออกตัวโคตรดี หลังติดเบาะ เอ้ย โอ้โหเอ้ยไม่ให้เอ้ยไม่ มัน ฟอร์รารี่ฟอร์ราเอ้ยโอ้โหเกือบโดนเกือบชนเกือบชนครับเกือบเฮ้ยจะเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ผมยังอยู่ครับ 1000R ยังอยู่ครับวุดหลบหลบหลบรถแรงรถแรงโอ้ โอ้ย หลบหลบไอ้เบรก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 ไปที่หนึ่งที่หนึ่งได้ยังไงโอ้ยควยตำรวจควยตำรวจมายังไง <laughs> มึงมายังไงอะที่หนึ่งที่หนึ่งตอนนี้อยู่จะไหวเลยอุ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอุ้ยอุ้ย เมดูซ่าแกอีกแล้วนะ เมดูซ่า ไม่ได้สิเมดูซ่า โอ้จริงๆรถมันติดถนนมากเลยนะ แต่ผมเล่นกากไง จะแตกแล้วเลือด เลือด ผมเลือดเหลือ นิดเดียว ต้องประคองไว้เฮ้ย โอ้ยมืด พี่จ๋ามืดจังเลยในนี้มืดจังเลยพี่จ๋าโอ้มืดมืดครับมืดโอ้ในนี้มืดโอเคสว่างแล้ว ปั๊มปั๊มปั๊มไม่ต้องมีกูมี repair kit ควยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่โทษ <laughs> เฮ้ยอีกแล้ว Oh my god อย่าทำอย่างนี้สิเราที่หนึ่งอยู่นะจริงจังหน่อยจริงจังหน่อยเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาครับอุ้ยคนลุ้นเฮ้ยเฮ้ยไปครับต่อครับที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งอยู่ เมดูซ่าตามตูดตามตูดตามตูดมาครับผม เมดูซ่าตามตูดมา100 กว่าเมตร100 กว่าเมตรไม่ให้แซงไม่ให้แซงหนา ไม่ให้แซงนะ ขอที่หนึ่งนะ เอ้ยล็อกกี้มาแล้วล็อกกี้มาแล้ว300 เมตร300 เมตรขอ what the made checkpoint ชิบหาย อุ้ย16 เมตรเฮ้ย โอ้โหตามหลังกูติดติด ตามหลังกูติดติดมันตามหลังผมติดติดครับ จังหวะนี้ เอาแล้วต้องหนีแล้วชีวิตนี้ต้องหนีหนีเมดูซ่าหนีเมดูซ่า11โอ้ยติดตูดกูเลยเฮ้ยเลย เฮ้ย ชิบหายละล็อกกี้มาท่านผู้ชมไอตัวที่เราเบ็ดไอตัวที่เราเบ็ดมันมาแล้วมันมาแล้วเราต้องหนี หนีครับหนี หนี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 แล้วซ้ายเลี้ยวขวา ขวาซ้ายร้ายดี เลี้ยวขวาขวาร้าย มันแซงมันแซงมันแซงครับมันแซงครับต้องตามครับจังหวะนี้ตามตามตามทันไหมทันไหมมีตำรวจด้วยข้างหลังข้างหลังมันไปข้างหลังแล้วเราต้องเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยจะโอ้ยกูไม่น่าชนมันเลยอ่ะ โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วลุ้นโอ้ยมันชนมันชนมันชนเราก็ชนเรียบร้อย1 1 1 1 1 1เราต้องแข่งกับมันครับเราต้องแข่งกับมันครับจังหวะนี้ มึงอยู่นะโอ้ยสัตว์ <laughs> ใจเย็นๆใจร่มๆเราใจร่มๆนิดนึงโอเคครับผมลุ้นลุ้นลุ้นตัวโกงแล้วตอนนี้อยู่ที่หนึ่ง 81% แล้วเหลืออีก 20ไม่ถึง20ตอนนี้84 85 15 15% กำลังจะเข้าที่หนึ่งกำลังจะเข้าเส้นชัยนะครับผมมาแล้วครับมาแล้ว โอเคตอนนี้ห่างจากที่2 300 เมตรอย่าลดอย่าลนไอ้หนูอย่าลนอย่าลนเลี้ยวขวาครับเลี้ยวซ้ายครับซ้ายซ้ายนิ่มๆซ้ายนิ่มๆซ้ายนิ่มๆโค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  ยัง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 ไม่ตุยยังไม่ตุยหุยจ่อหุยหุยอุ้ยมีคนตามหลังมีคนตามหลังคุณผู้ชมเส้นชัยอยู่ข้างหน้าเส้นชัยผมอยู่ข้างหน้าผมจะเข้าที่หนึ่งแล้ว เย้ ทำไมมันเหนื่อยอย่างเงี้ย อย่างน้อยก็ได้ที่หนึ่งอะครับ คนลุ้นเลย กูเล่นเกมไม่เคยลุ้นอะไรแบบนี้เลยนะ โคตรลุ้นเลยคุณผู้ชม โอเค มันมีอะไรให้น่าสนใจอ่ะมัน ก็แค่รถที่ 1,000 แรงม้า แล้วก็มีป้ายทะเบียน ด้านหน้าอะครับนอกนั้นก็ เหมือนเดิมไม่มีอะไร แต่เสียงสตาร์ทเครื่องโคตรเท่เลย เป็นไง เท่ป่ะ นี่คือ Nismo 1000R นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับ mod ตัวนี้แรงไหมแรงไหมคุณผู้ชมแรงนะ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับทุกคนเลยไปดาวน์โหลดกันได้นะ โอเค ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยพวกเราเชี่ยคุณเล่นคนเดียว ให้ผมด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่น mod อะไรก็ลองคอมเมนต์ดูนะฮะ แบบมี mod ตัวไหนน่าสนใจแล้วผมไม่ได้หยิบมาเล่นก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผม โอเค งั้นก็ไว้เจอกันนะครับผม แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปนะครับ แล้วเจอกันโอ้โหวันนี้สนุกมาก โคตรลุ้นนะลุ้นตัวโกง โอเค แล้วเจอกันครับผม เจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปครับ